สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ ตำนานนานนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูอ่าระบบ แผ่นชาร์จนะครับ ระบบแผ่นชาร์จไฟของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ว่ามันมีหน้าที่อะไรนะครับ มันจะทำอะไรมั่งหน้าที่ของมันทำอะไรมั่งนะครับ แล้วก็ วิธีการสังเกตว่ามัน เสียหรือไม่เสียนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะแผ่นชาร์จ แต่มันจะมีหลายรูปแบบนะครับ เป็นของรุ่น อันนี้ก็เป็นของพวก Spark พวกโซนิก อันนี้ก็เป็นของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะสำหรับ ใส่กล่องไฟด้วยนะครับ หน้าที่ของมันก็คือ มันจะ รับไฟ จาก ขดลวดและแม่เหล็กนะครับ ที่ปั่นไฟออกมา มาเข้าตัวนี้นะครับ เข้าแล้วก็มันจะแปลงไฟ จาก ไฟ รถแรงๆนะครับ เป็นหมื่นโวลต์เลยนะครับ มันก็จะแปลงออกมาให้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ทำไมมันถึงต้องแปลงไฟใช่ไหมครับ เพราะว่า หลอดไฟพวกอะไรระบบไฟเนี่ยเป็นระบบ สิบสอง โวลต์แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้า ไม่มีตัวแปลงไฟเนี่ยก็ทำให้ ระบบไฟอาจจะไหม้ได้นะครับ ร้อน นี่ก็คืออ่า หน้าที่ของมันนะครับ แล้วก็มาดูครับ ว่า แล้วทำยังไง แล้วเราจะสังเกตยังไงว่า อ่า มันเสียหรือไม่เสียนะครับ ต้องมาพูดถึงว่า เรื่องเสียนะมันจะเสียอยู่มีอยู่สองแบบนะครับ คือเสียแบบ ไฟออกเกิน สิบสอง โวลต์นะครับ เกิน อัตรานะครับ แล้วก็มีเสียแบบว่าไฟไม่ออกเลยนะครับ คือไฟเข้าไปแล้วมันแปลงมันจะแปลงไฟไม่ออกมาเลยนะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ แล้วก็มาดูแบบแรกครับ คือไฟเกินอัตราคือ เกินอัตราคือยังไงครับ ให้เราสังเกตนะครับ คือว่า เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้แผ่นชาร์จเนี่ยมันเสียนะครับ ก็คือ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือหลอดไฟขาดแน่นอนครับ ให้เราสตาร์ทเครื่องติด ติดเครื่องแล้วเราก็เบิ้ลครับ เบิ้ลได้ประมาณสี่ห้าพันรอบอะไรเงี้ย พอไฟมาแรงๆมัน ไอตัวเนี้ยมันแปลงไฟ ไม่อยู่นะมันกักไฟไม่อยู่แล้ว มันก็เกิน สิบสอง โวลต์ทำให้หลอดไฟหน้าขาดนะครับ ก็ พอ สมมติเรา ติดเครื่องเบิ้ลแรงๆนะครับ ติดเครื่องตอนแรกก็ติดอยู่นะครับ พอไฟมันออกมาไม่แรง พอเราเบิ้ลเครื่องหลอดไฟดับขาดเลยนะครับ ก็ เนี่ยครับ คือ ขั้นแรกเลยนะครับ อันนี้ก็ รอยขาดนะครับ ก็ อย่างที่สองนะครับ ก็คือ อ่าไฟมันแรงเกินทำให้มันออกมาแรงเกิน บางทีก็ทำให้แบตบวมนะครับ แบตนี้จะบวมออกมาครับ มันก็ สาเหตุหลักที่สองมันนะครับสองหลักเองนะครับ หลัก วิธีการสังเกตอันแรกก็คือ หลอดไฟจะขาดนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือ แบตบวมนะครับ อ่า พอสาเหตุแรก ที่มันไฟออกเกินไปแล้วนะครับ ก็สาเหตุที่สองก็คือ ไฟไม่ออกครับ ไฟมาจากขดลวดแล้วมาเข้านี่ แต่แปลงไฟไม่ออกมาเลยก็คือ มันจะมีมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็คือ ไฟจะไม่ชาร์จเข้าแบตนะครับ ถ้ามันแปลงไฟแล้ว ไฟมันจะมีออกมาเป็นสายสีแดงครับ สายสีแดงก็คือ สายไฟชาร์จนะครับ เข้าแบตแล้วไปเข้ากล่องครับ กล่องไฟ แล้วก็อีกสายหนึ่งเป็นสีเหลืองคือ สายพวกไฟใช้ไฟเป็นพวกไฟหน้าไฟพวกเนี้ยครับ แล้วก็อ่าเราพูดถึงเหตุที่สองนะครับที่ไฟไม่ออกก็คือว่า ไฟจะไม่ชาร์จเข้าแบตนะครับ แบตก็จะมี โอกาสหมดนะครับ พอแบตหมด ในเมื่อไฟตัวนี้ไม่ไม่มีแล้วแบตก็หมดแล้วรถจะสตาร์ทไม่ติดแน่นอนครับ เพราะไม่มีไฟไปเลี้ยงในกล่องนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะเห็นว่า เอ้าทำไมของผม รถไม่ใช้แบตแต่ทำไมสตาร์ทติด ก็คือว่าที่สตาร์ทติดก็คือมันมีไฟออกจากไอ้นี่นะครับ แต่ถ้า ไฟไอ ถ้าเราไม่มีแบตแล้วแล้วก็ไอแผ่นชาร์จตัวนี้เสียเสียเสียแบบว่าอ่าไฟไม่ออกนะครับ ก็คือสตาร์ทไม่ติดแน่นอนครับ มันมีหลักการสองแบบเองนะครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับ ระบบชาร์จไฟของมันก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็วิธีการสังเกตนะครับก็คือ ให้ดู ที่หลอดไฟหน้านะครับ เราขี่ไปเราเบิ้ลเนี่ยไฟขาดเลย เราลองเปลี่ยนดู แล้วเราก็ สตาร์ทใหม่เบิ้ลอีกทีขาดแน่นอนครับ คือ แผ่นชาร์จเสียนะครับ กักไฟไม่อยู่ครับ แปลงไฟเป็น สิบสอง โวลต์ไม่อยู่ครับ ไฟมันออกเยอะเกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไฟ ไม่ออก คือไฟเข้ามาแล้วแต่ไม่มีไฟออกมาก็คือ เสียกันครับ หลักการเสียมันก็มีอยู่สองเหตุนะครับสองเหตุสองผล ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายแค่นี้นะครับ ระบบ แผ่นชาร์จไฟของรถนะครับ ว่าหน้าที่ของมันมีอะไรมั่ง แล้วก็วิธีการสังเกตของมันนะครับ ว่า จะรู้ได้ไงว่าแผ่นชาร์จเสีย อะไรเนี่ยครับ ก็ ง่ายๆครับ คลิปนี้ก็มา อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ หรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้ว ผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็อยากจะทำคลิปดีๆให้กับ เพื่อนๆน้องๆที่ กำลังศึกษาใหม่นะครับ ศึกษาอยากจะซ่อมรถเป็น ไล่ระบบไฟเป็นนะครับ ก็ ถ้าได้ดูคลิปนี้อาจจะกระจ่างก็ได้นะครับ ก็ ขอให้คลิปนี้เป็น คลิปที่มีประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ ที่ใครที่สนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้อง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ